สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านที่กดติดตามเพจ บ้านดีดีสัตหีบ Home for sale นะคะ วันนี้นะคะเปรมพาทุกคนมาดูบ้านหลังหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มองหาบ้านนะคะในพื้นที่สัตหีบ ห่างจากสนามบินอู่ตะเภาไม่ไกล และอยู่ในละแวกที่เจริญ ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ได้กำไรตั้งแต่ซื้อเพราะว่า 7 ปีที่แล้วนะคะเจ้าของบ้านซื้อมาในราคา 1,790,000 บาทแต่ตอนนี้ก็ยังขายในราคาที่ไม่ได้ห่างกันมากนะคะเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นเองผ่านระยะเวลามาเป็น 7 ปีอะค่ะ นะคะดังนั้นเนี่ยในสภาวะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นความโชคดีของผู้ที่ต้องการบ้านในราคาที่ไม่แพงแต่ในสภาพที่ดีนะคะเพราะว่าเจ้าของ รีบอะถ้าเขาไม่รีบเขาสามารถที่จะขายในราคาตลาดได้เลยที่2.4 ล้านค่ะทุกคนนะคะดังนั้นนะคะทางเราเนี่ยเปรมยุดากับทีมงานของเราเราจะไม่ได้ขายราคาเกินกับลูกค้าที่หมายถึงว่าคนขายที่แจ้งอะเนาะดังนั้นถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะคะบ้านหลังนี้นะคะที่ห่างจากสนามบินอู่ตะเภานะคะเพียงแค่ ไม่เกิน7กิโลนะคะเดินทางสะดวกสบายใกล้ถนน332นะคะ เพียงแค่500 เมตรเข้ามาถึงหมู่บ้านและอยู่ในสังคมสภาพแวดล้อมที่สงบเพราะข้างบ้านนะคะส่วนมากเป็น บ้านของ ชาวต่างชาติที่ซื้อไว้ตากอากาศนานๆมาทีปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็เงียบสงบมากนะคะบริเวณโดยรอบมีภูเขาวิวสวยมากเงียบสงบนะคะ บ้านหลังนี้นะคะพื้นที่ดินนะคะ50ตารางวานะคะเป็นหมู่บ้านพบโชคนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับ ถนนเส้น332นะคะห่างจากสนามบินอู่ตะเภาประมาณ7กิโลนะคะบริเวณรอบบ้านหลังนี้นะคะน่าอยู่นะคะเงียบสงบดีนะคะ ด่วนขายเอาราคาทุนคืนเลยนะคะณปกติตอนนี้นะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ2.4 ล้านค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้นะคะราคาเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่คุณได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะคะเพราะว่าอยู่มา7ปีแต่ว่าขายแค่เอาทุนคืนเท่านั้นนะคะฟังก์ชันบ้านนะคะ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ ปูกระเบื้องไว้เต็มพื้นที่แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อครูเปรมและทีมงานได้ที่เบอร์ 0653597894 นะคะ เป็นเบอร์ที่โชว์ในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะซื้อสดนะคะอาจจะมีราคาพิเศษที่จะเจ้าของจะลดให้นะคะมากกว่านี้ราคาที่เปิดมานี้นะคะ 1,890,000 บาทนะคะเจ้าของฟรีโอนกรรมสิทธิ์ให้ทุกอย่างเลยนะคะฟรีโอนกรรมสิทธิ์ย้ำเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามครูเปรมเอาไว้นะคะไว้เจอกันคราวหน้ามีทรัพย์ดีๆจะเสนอให้นะคะสวัสดีค่ะ